ขับรถออกมาจากซอยบ้านก็มาพ้อกลุ่มจักรยานค่ะทุกคน ช่วงนี้กลุ่มจักรยานเยอะนะคะทุกคน อากาศดีแล้วก็เอาจักรยานออกมาปั่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มกันนะคะทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Lifestyle by Tong Sao Sakon นะคะพาพี่น้องออกเที่ยวต่างจังหวัดอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศดี 20 องศานะคะทุกคนร้อนสุดๆนะคะ ฝนบ่มีค่ะทุกคนจ๋าปีนี้แห้งแล้งค่ะ สวีเดนแห้งแล้งจริงๆ ปีนี้ไม่มีฝนเลยมาก็นิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนตกแบบบ่เป็นอันตะหอดดินหรอกค่ะทุกคน ตกลิ้นเยอะๆแยะๆสิก็ไป <coughs> อันนี้ก็ทุ่งดอกลาบนะคะ ทุกคนทุ่งนี้ ปีนี้เขาปลูกดอกปลูกลาบกันเยอะมากเลยนะคะจะเอาไปทำน้ำมันนะคะ ทุกคนจะ <coughs> เหลืองอารามนะคะ ทุกคนของจริงนี่ยิ่งสวยนะคะ ทุกคน นี่ก็มาเข้าถ้ำอุโมงค์ต้นไม้กันนะทุกคน ชีวิตติดป่าค่ะนี่สิละ <coughs> สไตล์ของพวกเขาวันหยุดกับเขาวันว่างของเราก็จะเข้าป่าแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นทุ่งดอกลาบเองนะคะ เหลืองเออเหอสำหรับพี่น้องจ้าทุ่งดอกลาบนะคะทุกคน บรรยากาศช่วงนี้เก็บเกี่ยวเอาความสวยความงามมาฝากพี่น้องทุกคนนะคะ เก็บเกี่ยวเอาความสวยความงามความเขียวขจีนะคะ ทุกคน แดดออกก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อยินดีต้อนรับนะคะ Lifestyle by Tong Sao Sakon นะคะวันนี้เราก็มาป่าอีกแล้วครับทุกคนเฮ้ดู <coughs> มาเดินป่านะคะ กับบรรยากาศดีๆค่ะทุกคน บรรยากาศ 20 องศานะคะ ทุกคน ร้อนนะคะ ทุกคนนี่เรามาป่า ชมธรรมชาติ ป่าเห็ด <coughs> มาเดินนะคะวันนี้โอ้ย เสียงกา มาเดินป่าชมธรรมชาติกันนะทุกคนทำงานต่อๆกันหลายวันวันนี้เราก็พักผ่อนนะคะทุกคน ลูกค้าออกต่างจังหวัดเราก็มาออกต่างจังหวัดที่บรรยากาศ เสียงกา
The Raven.
อ๋อกาสวีเดนฮ้อง ดูนะคะ ทุกคนต้นไม้ ต้นไม้ป่าไม้
Ja, det här är snyggt.
Och vi lika så. Ja. Ja.
วันนี้พาพี่น้องมาชมป่าชมธรรมชาติ บ่ได้ไปเยี่ยมไปหาพี่น้องก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อค่ะเด้อ อาการไอกำเริบอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็รอหมอบุก หมอประจำตัวบุกเวลาให้อยู่ค่ะ เพิ่นอันโทรไปหาอัน แผนก เพิ่นจะ ตรวจให้ตรวจไม่เบิดเลย เพราะว่าเฮาตรวจมาเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว เพิ่นก็เลยอยากจะตรวจใหม่เพราะว่าเฮาเปลี่ยนอนามัยใหม่ เปลี่ยนอนามัยใหม่ได้หมอใหม่ เพิ่นก็เลยสิเช็คร่างกายใหม่เบิด <coughs> เพิ่นสิส่งไปตรวจปอดอีกแล้วก็ส่งไปอันที่ส่องกล่องใหม่อีกนะคะทุกคน เอาส่องกล่องใหม่อีก บรรยากาศ ดีมากต้องออกค่ะทุกคน บรรยากาศดีต้องออก บรรยากาศดีวิวดีบลูเบอร์รี่บ่จับค่ะทุกคนเพราะว่าฝนบ่ตก มึงเนี่ย รัวแบ มีแต่ดอก
Lite grann Peter.
เฮ็ดดู
Ja, här är lite.
โอ้นี่เลยค่ะทุกคน
Ja, där, där.
<laughs>
En.
แอน ลูกเขาพี่น้องเขาบ่มีฝน เป็นดอกเยอะแต่ว่า ไม่จับลูกเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าไม่มีฝน ส่งฝนมาเด้อไทยแลนด์นะควิกกะแรงพินสวาเลีย
Ja.
ส่งฝนมา Sweden หน่อยนะคะทุกคนประเทศไทย ปีนี้แรงคักค่ะ Sweden ปีนี้แรงคัก โอ้ย หิมะละลายเร็วมันก็บ่เป็นผลดี กับ ป่ากับธรรมชาตินะคะทุกคน เพราะว่าหิมะละลายช้านี่มันก็จะ เป็นผลดีกับเห็ดนะคะ บรรยากาศนี่แหละครับวันว่างเขาบอกเขาเป็นเสร็จพี่น้อง ชีวิตติดป่า ชีวิตติดป่า กินได้บ่นี่พี่น้องผักอันกูดแบบนี้ เป็นมันต้นใหญ่แล้วนี่เป็นเฟิร์น กินได้ไหมเห็นหมู่บอกว่ากินได้อยู่แต่บ่กล้าไปเฮ็ดตะดู
Ja, det är vatten. Det är dagg från i morse.
น้ำ อ๋อ
Som är fortfarande kvar här inne.
อันนี้เป็นหมอกน้ำเกิดจากหมอก
Jag ser också det blänker på fursötan.
นะคะ นี่มันคล้ายๆผัก นี่ผักกูดกินได้อยู่เด้เห็นหมู่เก็บมาหมู่ว่ากินได้อยู่ นี่ แต่ว่าสาวสกลบ่กล้าเสี่ยง เพราะว่ามันบ่แม่นผักกูดแบบที่พี่น้องเพิ่นเก็บกันแบบที่มันเกิดเป็นโก สวยๆน่ะ อันนี้ไม่กล้ากินไม่กล้าเก็บ กินถ้าเคยเก็บเคยกินก็พอแล้ว Oj, det är en träd, kolla. Ser träd.
Mm. Det döda, ja.
Hela.
Ja.
Ramlar ner snart.
Ja. Det där gör den.
Jag ser form halva det är.
Ja, precis.
แล้วก็จะปิกนิกกันนะคะทุกคน เพราะว่ามันแดดแล้วก็จะมานั่งในร่มนะคะทุกคน มันแดดค่ะเท่ากับสิมานั่งในร่มนะคะทุกคน มาจ้า
Mm. Funkar ju kanonbra.
ลืมเอาส้อมมา
Mm.
เริ่มทอดกับกัน
Mm. Det här går lika bra ju. Om inte bättre.
Mm.
Kan kom här och camping.
Ja, visst.
ผัก ส้มธรรมชาติ
Mm.
Naturen.
Mm.
Peanut from naturen. โอเคนะคะ คลิปเดินป่าของเราก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะมันสียากไปทุกคนค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะเฮ้โดเฮ้โดทักด้านหลังก็จะเป็นทะเลสาบน้ำจืดปลาสีลงไปงมหอยบริลงซ้ำเพราะน้ำมันไม่สวยน้ำมันมีแต่เกสรดอกไม้
เปิดคลิปด้วยธรรมชาติก็จะปิดคลิปด้วยธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ทุ่งดอกรักอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะกลับบ้านจ้าทุกคนจ๋านี่นะคะ สุดท้ายขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ โควิดกลับมาแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ไอลายจนเสียงแหบเสียงแหงเสียงอันนั้นบลาสาวสกลกันเลย โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า